เขียน
อ้าวสวัสดีค่ะทีนี้วันนี้นะ เราจะทบทวนนะคะ
ใช่
ตอนที่เรา จะปิดภาคเรียนไปแล้วก็อ่านหลายๆคำแล้วล่ะนะคะอ่านหลายๆคำแล้วทีนี้วันนี้นะ
เย้เย้
เราปิดเรียนไปเป็นเดือนแล้วนะคะตั้งแต่เดือนมกราใช่ไหมคะ
ได้
ทีนี้ วันนี้เปิดเรียนแล้วทีนี้จะมาทบทวนแต่ ครูจะทำเป็นกล่องสุ่มรู้จักไหมกล่องสุ่ม
รู้จักครับผม
กล่องสุ่มก็คือเรามีกล่องหนึ่งนะคะเราอยากจะให้ทำอะไรเราก็ กำหนดกติกาเองส่วนของคุณครูทำมาวันนี้ก็จะเป็น กล่องสุ่มภาษา กล่องสุ่มคำหรือกล่องสุ่มภาษาก็คือครูจะเขียนคำอยู่ตรงนี้เอาไว้ในนี้เห็นหรือยัง
เห็นแล้วครับผม
เห็นหรือยังคะ อ่านนะ ทีนี้ คำว่าสุ่มนั้นจะให้พวกเราสุ่มยังไงครูจะเขียนบัตรคำนะคะครูจะเขียนบัตรคำตรงนี้ลงไป นะคะ เอาไปในกล่อง เสร็จแล้วจะให้นักเรียนจะให้ทุกคนนะคะออกมานะคะออกมาจับ แล้วได้คำไหน ให้อ่านคำนั้นเข้าใจไหมลูก
ครับผม
เข้าใจหรือเปล่า โอเค
เข้าใจครับ
นะคะทุกคนจะได้นะคะ กล่องสุ่มนั้นทุกคนจะออกมาจับแล้วก็ให้อ่านให้เพื่อนฟัง เอาใครจะจับก่อนเพื่อนเลย เอาภูผา มา จับแล้วก็ต้องอ่านให้เพื่อนฟังด้วยนะคะ
ขอจับที่หลัง
จับทีหลังเอาภูผามาก่อน
ขอจับที่หลังขอจับที่หลัง
คนที่อยู่ข้างหลังไม่มาจับก่อนอ้าวจับเลยครับจับเลย
สองคนนี้จับที่หลัง เพื่อนจับก่อน
โอเคอ้าว จับได้คำไหนลูก
หู
อ้าวคำว่าหูใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาลองอ่านสิ
หออูหู
เอาอ่านให้เพื่อนฟังค่ะทีนี้เอายกให้เพื่อนดูให้เพื่อนอ่านตามยกแบบนี้ลูก
หออู
เวลายกเวลาจับนะคะไม่ใช่ยกเวลาจับแบบให้จับแบบนี้ค่ะ แล้วให้เพื่อนดูแล้วพาเพื่อนสะกดว่าหออูหูเข้าใจไหมลูกโอเคอ้าว ดังๆ
หออูหู
สะกดตามภูผา
หอ อูหู
เอาอีกสักคำไหมเอาสุ่มอีกสักคำลูกเอาสองสุ่มอีกสักคำค่ะคำว่าอะไรเอ่ย คำว่า
ฉัน
อ๋อได้ใช่ไหม ใช่คำว่าฉันไหมเนี่ย
ใช่
เอาลองสะกดพร้อมกันสิชออา
ชออาชอฉัน
โอ้ ปรบมือให้ภูผาหน่อยเก่งมากเอาอีกสักเอาอีกสักคำไหมทำไมลูก ทำไมคะ เอาลองอีกสักคำลองอีกสักคำโอ้
โอ้สาม
เอาคำว่าอะไรทีนี้ดอ
อ้วน
ดออัวดัวจังไดยังบ่ทันได้เห็นเยอะดออะ
ดัน
พยัญชนะอะไรสะกด
ดออะดะ
ลองให้เพื่อนดูด้วยสิ อ้าว
ดออะงอดัน
ทุกคนอ่านพร้อมกันที่อ่านได้ไหม
ดออะงอดัน
สูงๆลูกดออะ
งอดัน
ดออะงอดังเอาปรบมือให้ภูผาหน่อย เก่งมากเอาต่อไป ธนกฤษปรบมือให้ธนกฤษหน่อย ธนกฤษจะมาจับ บัตรคำอยู่ในกล่องสุ่มบัตรคำกล่องสุ่มภาษานะกล่องสุ่มภาษานะคะว่าเขาจะได้คำว่าอะไร ได้คำไหนต้องอ่านให้เพื่อนฟังคำนั้นนะคะอ้าว มีคำยากๆหลายคำนะคะ เชือกจับเอาเลย โอ๊ย จับมา ได้คำว่าอะไรเอ่ย
เล่น
โอ้คำว่าเล่นมาสั่นเอาคำว่าเล่นอยู่เป็นปะเอาดูดิ
รออี
อ้าวอ่านพร้อมกัน
รออีนอเล่นไม่เอกเล่น
อ้าวพร้อมกันเล่น
เล่น
สามเที่ยว
เล่นเล่นเล่น
ทางนี้มองเห็นไหมคะ อ้าวเห็นแล้วต่อไปเอาอีกสักคำเป็นไรเอา บัดนี้สาธุนะโมตัสสะ คำว่าอะไร เอาลองให้เพื่อนดูซิถูกไหมคำว่างูไหม ใช่คำว่างูไหมลูกใช่ เอาลองอ่านพร้อมกันงอ งออูงู เอาอีกสักคำไหมเอาอีกสักบัตรไหมเอา ลองดูลองดูจะเก่งไหม คำว่าอะไรเอ่ย
กะ
ฮะ พยัญชนะอะไรสะกด
กออะงอกัน
เอาให้เพื่อนดูสิให้มองให้เพื่อนดูช่วยสิให้เพื่อน
กออะมอกัน
ฮะ
กออะมอกัน
ตัวอะไรลูก
กออะนอกัน
พยัญชนะต้นคือตัวอะไรกออะไรกอไก่สระอะไร สระอะเมื่อมีตัวสะกดมันจะเปลี่ยนไปเป็นไม้อะไรทันที ไม้หันอากาศทันทีสะกดพร้อมกันกออะ กออะนอกันปรบมือให้เพื่อนหน่อยเก่งมากเก่งมากโอเค ต่อไป นันทิดา ปรบมือให้นันทิดาหน่อย สู้สู้สู้มาจับกล่องสุ่มมาจกกล่องสุ่มว่าสิได้อหย่างอยู่ในนี่มีบัตรคำมีตั้งหลายคำนะคะเอาจับ โอ้เอาพร้อมกันเลยสามเที่ยว เอาต่อไปอีกสักคำหนึ่ง สักคำหนึ่ง อ้าว
กัน
โอเคได้ เอาต่อไป วรัญญาเร็วค่ะเร็ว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 
บอลเกียนบอล
จับไปเลยนะคะ อ่านเลยจับได้แล้วอ่านเลยโอเคอ่านเลยลูกอ่านได้
กัน
เอาให้เพื่อนอ่านพร้อมกัน เอาปรบมือให้หน่อยต่อไปธิดารัตน์ ธิดารัตน์ ธิดารัตน์จะได้คำว่าอะไรเอ่ย เอาอันนี้เขาเรียกว่าแก้วสุ่มหรือกล่องสุ่มก็ได้เพราะว่าครูใส่แก้ว เอาอ่านได้หรือเปล่า อ่านดังๆอ๋อเอาให้เพื่อนดูด้วย
ฉัน
อ่านพร้อมกันโอเค ไป เอามาลูกเอามาโอเค มันทำไมมันละเอามาต่อไป สิริโชค โอเค ศิลโชคโอเค เอาเลยครับ จับไปเลยอยากได้ไปอันคำไหนเอาคันหันหัวมันลงมันก็อ่านได้ไหมล่ะ
ไป
โอ้ย เพิ่นเก่งคักหลายผุนเพิ่นไม่อ่านนะ เขาไม่อ่านนะทางด้านหน้าเขาอ่านด้านหลังขนาดนี้ยังอ่านว่าไปได้อยู่ใช่ไหมคะ อ๋ออ่านได้ไงลูก
ไป
อ้าวชูให้เพื่อนดูแล้วก็อ่านพร้อมกัน3เที่ยวค่ะ
ไป
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยต่อไปสุภาพิษ สุภาพิษ เป็นไงเนาะ
จับสักที
จับ
ไป ไป
โอเคอ้าวดังๆพร้อมกันให้เพื่อน
ไป ไป ไป
ต่อไป หนูนั่นแหละ เอาให้อนันตยามาก่อนเอาอนันตยามาก่อนก็ได้
อยากเห็นอ้ำอ่านว่า จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้เหรอ เอาอะไร โอ้โหเก่งมากเลยลูกเอาคำว่าอะไรคะ
เรา
เอาลูกอ่านดังๆให้เพื่อนฟัง
เรา
เรา ต้องหันลิ้น มีรอกับมีรอลิงนะคะ อ่านรอเรือนะคะ เอาพร้อมกันเรา เรา เราโอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อย ทีนี้มาดู คำว่า ที่เป็นคำรอกับรอ รอ รอคือตัวอะไรลูก
รอเรือ
รอคือตัวอะไร
รอ
รอลิงแต่ไม่ต้องหันลิ้นแต่ถ้าเป็นรอเรือ รอเรือหันลิ้นไหมคะ เอาลองอ่านตัวนี้สิลอลิง รอเรือนะคะเอาต่อไป ใครอีกเนาะเอา ทันชนก มา มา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 ลองภูมิกันหน่อย
อยากเห็นทีบ้างอะ
อะไรคะ โอ้ยอ่านข้างหลังเนี่ยเออ
จะอ่านได้ไหม ตา
อ่านว่ายังไง
ตา ตา
โอเคเอายกให้เพื่อนค่ะถูกไหม
ตา
ตา ปรบมือให้หน่อย ต่อไป สุภกร มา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 
อีหลี
ตายแน่ๆคราวนี้ต้องตายแน่ๆ
ต่อไปอยากเห็นเตชิตบ้าง
อ่านว่ายังไงเบื้องข้างล่าง
กัน เราเรา
อ่านว่ายังไง
เรา เรา
เรา
เรา
ว่าเป็นเล่าเด้เรา
เรา
เอายกให้เพื่อนอ่าน เรา
เรา
เรา เอายกมือ ขึ้นสูงๆให้เพื่อนอ่านพร้อมกัน
เรา
เรา เราปรบมือให้เพื่อนหน่อย โอ้ย เอาต่อไป เตชิตอามา
เลือกเองเลือกเองเลือกเอง
เตชิตเตชิตเตชัย
ต่อไปอยากเห็นดินค่ะ
เตชิตเตชิตอ้าวโอเค
ต่อไปอยากเห็นดิน
นี่
โอ้ไม่อยากเห็นทุกคนเลย
ต่อเต่าสระอา ต่อเต่าสระอาเขาว่าต่อเต่าสระอาอ่านว่า
ตาต่อไปอยากเห็นปิ่นตา
ต่อ
ตา
ต่อ
ตาตา
ต่ออา
ตา
อ้าวยกให้เพื่อนอ่านค่ะ
ตา
โอ้ปรบมือให้เตชิดหน่อยไป
ขอเลือก
ต่อไป เห็นไหม เห็นไหมพอเขาอ่านเสร็จแล้วเขาจะเข้าไปเขาบอกสวัสดีครับเลยสุดยอดเลยค่ะมาน้องปิน
ขอนายดิน ขอนายอาร์ตขอนายอาร์ต ต่อไปดินนะคะ
เลย
ต่อไปดินต่อไปอยากเห็นอาร์ต
คำว่าอะไร
เราก็อยากเห็นอาร์ต
คำว่าอะไรลูก
ต่อไปเรา
เอาคำว่าเราเอาอ่านพร้อมกัน เราเอาปรบมือให้หน่อยปรบมือให้หน่อยเอาต่อไป ต่อไปต่อไปต่อไป
ต่อไปขออาร์ต
มีตั้งหลายคำนะคะใครโชคดีคำอ่านง่ายก็มีคำอ่านยากก็มีโอเค
ได้ น้ำของพอ
โอ้ยเบิ่งข้างหลังหน่อย
ต่อไปขอ
คำว่าอะไร
เด็กดินค่ะ
ดออางอ
ดัง
อ้าวดัง
ดัน
ไปให้เพื่อนชมไปให้เพื่อนดูแล้วก็อ่านพร้อมกัน1 2 3
ดังดัง ดัง
โอเคอ้าวไปต่อไป
อาร์ต
กิตติพิษ
กิตพิษ
เสื้อนี่ก็ไม่เอา
กิต
เข้าข้างในเอา
พิษ ผมเข้า มัน
ฮะ
อยู่ทั้งวันแล้วยังไม่ออก
อะไรนะ
ดัน
ดันจังได
ดัง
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 ดังเอาให้เพื่อนดู
ดัง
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 ดัง เอาลองอ่านพาเพื่อนอ่านคำนี้สิ
ตา
อ่าน บอกให้ดูทางนี้นี่เอาดังเอาอ่านคำว่าอะไร
ตา โตอาตา ตออาตา
ดูสินี่ดูสินี่อ่านว่ายังไงบ้างดู
ต อา
ตา อ้าวพร้อมกันตา
ตา
ต่อไปนายปราโมท ปราโมทปราโมท
เ
เร็ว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 
ครูครับ
เร็ว
อยากต่อไปอยากเห็นอา
พูดแล้วคนอ่านว่าไง อ่านว่ายังไง
เรา
โอ้เราว่าสั่นเราแต่ว่าไม่หันลิ้นอ่านถูกอยู่แต่ว่าไม่หันลิ้นเท่านั้นเองอ้าวอ่านดังๆ
เรา
เอาปรบมือให้หน่อยเอาต่อไปภูริพัฒน์ ภูริพัฒน์ภูริพัฒน์ภูริพัฒน์เย้ เอาภูริพัฒน์ภูริพัฒน์ภูริพัฒน์อ้าวเอาไป
ตา
ใช่หรอ เขาได้คำว่าอะไรลูกดูสิ คำว่าตาเขาอ่านได้ไหม
เรายังไม่
เอาออกเสียงดังๆสิลูก
ตา
ตา เอาสะกดสิตอ
ตา
โอเคเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย ต่อไป นายอะไรนะ
นายอาร์ต
เด็กชาย คุณาวุฒิของฉี
เด็กหญิง คุณอาวุโส
โอ้เด็กหญิงคุณาวุฒิเหรอ
ได้
โอ้ยมาละอ้อนแอนแอมไป
เจอาร์ตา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 
ฮะ
ตาตาตา
เอาให้เพื่อนอ่าน
ตา
โอเคตาตา เอาอีกสักคำสิเอาอีกสักคำสิ
หนูได้แค่คำเดียว
คำว่าอะไร
เราได้คำ
คำว่าอะไร ไม้อะไรวรรณยุกต์อะไร
เ
คำว่าอะไร คำว่าอะไร เอาสะกดพร้อมกัน เลนนอเลนเลนไม้เอกเล่นนอเลนนอเลนเลนไม้เอกเล่นอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย ทีนี้คุณครูจะให้นะคุณครูจะให้คำอยู่ใน จานนะแต่ละคน
เด็กกินขนม อะไรเด็กกินทายกอะไรทายก เพราะว่าทายก
ทีนี้คุณครูจะแจกนะคะ แจกคำที่อยู่
ยกกัน
ในนี้
คนเลยเบิ้ง
ให้นักเรียนแต่งประโยคอย่างเช่นนักเรียนได้คำว่า อ่านว่ายังไงนี่เอาใครอ่านได้เอา ใครอ่านได้ เอาสะกดพร้อมกันที่ขออา เมื่อเช้าคุณครูพาฝึกฉัน สุภาพิษอ่านถูกปรบมือให้สุภาพิษหน่อย อ่านว่ายังไงลูก ขาเป๋ขออาขาปอเอเปเปไม้จัตวาเป๋เมื่อเช้านี่คุณครูพา สะกดวรรณยุกต์ไปแล้ว นะคะวรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวาแม้แต่เสียงสามัญนะคุณครูพาอ่านไปแล้วนะคะ ทีนี้คำว่า อ้าวให้อ่านได้
เก
อ่านว่าไงลูก โอ้ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเห็นไหมคะ คำว่าอะไร โอ้เก่งมาก ไอคนที่ไม่ค่อยได้ให้อ่านกับเพื่อนหน่อยนะคะอ่านว่ายังไง สระอะไรลูกอยู่ข้างล่างพยัญชนะ ออูอู อ้าวนี่แหละคุณครูจะแจกให้ทุกคนแล้วก็เวียนกันไปสมมุติว่า อ้าวหญิงนี้ได้ เด็กหญิงจิรภาได้คำว่าอูหญิงคนนี้ได้คำว่างูหญิง นันทิดาได้คำว่า
หนูอยากได้คำว่า
เกเรนาย ธีรรัตน์ได้คำว่าขาเป๋ครูจะแจกให้ทุกคนใครได้คำไหนให้เขียนแล้วก็แต่งประโยคอย่างเช่นคำแรก คำแรกมา เอาคำแรก ของใครได้สมมุติว่า ของแต่ละคนนะไม่ได้ลอกกันนะคะ เอาจิรภาได้คำที่หนึ่งคือคำว่าอะไร คำว่า
โออา
คำว่ากูเอาคำว่ากูเอายกตัวอย่างเดี๋ยวคุณครูจะหาคำที่มันแต่งประโยคได้นะคะคำว่าอะไร กออูกู เด็กหญิงจิรประภาได้คำว่ากู จิรประภาก็จะแต่งประโยคว่า
พอ
กูไปนา อันนี้ไม่ได้พูดคำหยาบนะแต่ว่าเราพูดตามคำที่เราจับได้หรือคำที่คุณครูแจกให้นะคะทีนี้พอหญิงจิรภาทำเสร็จแล้วไปสลับกันแบบนี้หญิงอันนี้ก็เขียนคำที่หนึ่งของตัวเองว่าเกเรใช่ไหมคะก็แต่ง เพื่อนฉันเกเรมากก็ว่าไปพอเขียนแต่งเพื่อนฉันเกเรมากเสร็จแล้วเธอก็เปลี่ยนกันกับหญิงนี้เธอเอาคำว่ากูไปแต่งต่อแล้วคราวนี้ไปแต่งให้ได้คนละ10ประโยคโดยเวียนกันไปไปถามกันไปว่าใครยังไม่ได้คำไหนเข้าใจไหมคะ เข้าใจหรือยัง
เข้าใจ
คำแรกนั้นให้แต่งจากที่คุณครูแจกให้ส่วนคำต่อไป ให้ไปสลับกับเพื่อนเข้าใจไหมคะ สุภาเพชร เสร็จหรือยัง เดี๋ยวคุณครูจะแจกให้แล้วทีนี้โอเคเอา ต้องได้ทุกคนนะคะเอาคนไหนได้แล้วเขียนไปเลยแต่งประโยคไปเลยเอาคำว่า เอาคำว่าเละอ้าวคำว่าเละ เอาคนละสองคำเป็นเบื้องต้นไปก่อนนะ เอาคำว่า อะไรลูก
ลูกนิดมาเอียง
เด็กค่ะเก่งมากเอาไว้ คือเปลี่ยนกันไปหมุนกันไปเพื่อที่จะ มันครบนะคะอ้าวภูผาได้คำว่าอะไรลูก
ปู
ปูกับคำว่าอะไรดูในนี้นะอันนี้คำว่าอะไร คำว่าอะไร ฮะ
ทะเล
ทะเลจังไดดูสิใครได้คำนี้
เดี๋ยว ครูครับผมได้เวลา
โอ้เก่งมากค่ะเอาได้3ก็ไม่เป็นไรลูกเขียนเลยแล้วก็ไปเปลี่ยนกับเพื่อนนะคะให้มันครบคนละ10คำเข้าใจไหมลูก โอเคนะคะ
เอียง
เอาลงมือทำเลยเอาคำว่าเที่ยวฉันไปเที่ยวทะเลก็ว่าไป
เด็กไป
การแต่งประโยคมีอะไรบ้างส่วนประกอบของประโยคมี ประธาน
ครูครับ
กริยากรรม
พิมพ์ยังไม่ได้
ครับเอาทั้งสองเลยครับอ้าว ส่วนประกอบของประโยคต้องเขียนให้ ครบนะคะ
เราจะสลับ
คำว่าดูแล
ครับจะสลับกันไป
เอา หรือ ใครที่ทำเสร็จแล้วใครอยากได้คำไหนมาเลือกเอาครูจะวางไว้ตรงนี้
โอ้
นะคะมาเลือก
ไม่ได้คนเดียววะ
เข้าใจไหมคะ โอเคลงมือทำค่ะลงมือทำเลย
ฉันมีหู
จงแต่งประโยค
ฉันสลับกันไปเหรอครับเฮ้ย
จงเขียนหัวข้อมันนะคะ จงแต่งประโยค
ก็ได้คำเดียว เบิ่งได้
เราต้องเร่งแล้วนะคะเพราะว่าเอาอันให้เสร็จก่อนอย่าเพิ่งมาเลือกเอาเสร็จคำไหนให้ค่อยมาถือเอา
เบิ่งกูได้ เกี้ยเปลี่ยนเดี๋ยว
อย่าเพิ่งมาเอาให้เอาแต่ละคำที่ครูแต่งให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยนเอาได้ยินไหมเอามันก็จะเสร็จเร็วแท้
เราได้แล้วเด็กไป ครูครับผมทำทำไมได้คำเดียวครับ
ไหน ไหนเธอแต่งว่ายังไง
ครูครับอันนี้มีสองอันครับ
ฉันอย่าง
แต่ครูได้สามอัน
ฉันมีหูโอ้เอาเสร็จแล้ว
เบิ่ง อันเดียว
เอาอันนี้ไปคืนนู่นแล้วก็ไปเอามาใหม่เข้าใจไหมคะอ้าวได้ฉันมีหูได้โอเค
พี่ พี่
ต่อไปเขียนเลยค่ะเขียนจงแต่งประโยคบนกระดานให้เรียบร้อยนะคะเขียนตัวใหญ่ๆเขียนหัวกลมๆเอามันอันนี้มันซ้ำกันหมดลูก เอาถ้ามันซ้ำกันก็ไปเปลี่ยนเอาไม่เป็นไรทุกคนไปเปลี่ยนเอาได้นะ
ไหน
มาเปลี่ยนเอาคำจาก นี้ได้มันคำมันอยู่ในจานนี่น่ารักมากคำว่ารัก ถ้าเอาคำว่ารักไปแต่งแล้วก็เอาเปลี่ยนมาเอาคำใหม่เอาคำว่าหู อ้าวฉันมีหูสองข้างก็ว่าไปนะคะ
รัก
อ้าว
ได้ไหมรัก รัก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 
อ้าว
รัก
ทีนี้ดู
รักรัก
ใครไม่ครบ3 ใครไม่ครบ10 คำไม่ได้ต้องแต่งให้ครบ10คำถ้าเสร็จแล้วให้ทุกคนเอามาเปลี่ยนที่นี่ใครอยากได้อะไรมาเลือกไปแล้วก็เขียน
อะไร รัก รัก
เวลาแต่งประโยคนะคะอย่างเช่นใครคำว่าเราใครได้คำว่าเรา ก็เขียน เลย เรารักกันมากเองก็แล้วแต่หรือคำว่าหู ฉันมีหูสองข้างนักเรียนเขียนคำว่าหูเสร็จแล้วก็เขียนเครื่องหมายตรงนี้ใส่แล้วก็ฉันมีหูสองข้างเข้าใจไหมลูก ส่วนมากคำว่าฉันคำว่าและรอเอและคนนี้จะได้ใช้ตลอดเลย ไหนอีปิน กูรักจังไหนอย่างนี้ กูรักจังไหนอันนี้กูมาบอกจังไหน
ใจ
เอากูมาให้มี ฉันไอ้กูไปนาอย่างนี้ก็ได้หรือว่ากูมีเพื่อนหรือว่ากูรักอะไรก็ว่าไปกูรักต้นไม้อะไรก็ว่าไปอันนี้ไม่ใช่เขียนคำหยาบแต่ว่าให้พวกเราฝึกแต่งประโยคนะคะส่วนคำพูดจริงๆแล้วนะคะว่ากูมันไม่เหมาะสมหรอกแต่ว่ามันเป็นคำที่ ให้พวกเราได้ฝึกอ่านฝึกเขียนกันนะคะเอาโอเคค่ะเอาลงมือ สมุดมีไหม เอามาเอาขึ้นมาสมุดมีเอาขึ้นมาค่ะแล้วก็เขียนบนกระดาน
ได้กี่คำเหรอคะ
ฮะ
ได้หนึ่งคำ
เอาครูบอกว่าให้กี่ประโยค
สี่
10 ประโยคเอาลงมือทำค่ะ ลงมือทำ
คุณคะเขียนอันนี้ลงในสมุด
อะไรนะ
เขียนอันนี้ลงในสมุดเลย
อ้าวก็ยังบอกให้เขียนลงในสมุดแต่ละคำเขียนลงไปแล้วก็แต่งประโยคให้เรียบร้อยแล้วก็ไปเปลี่ยนเอาคำใหม่มาแต่งเป็นประโยคอีกนะคะ